สตีเฟน เจอราร์ด
ลูกนี้ทำได้เยี่ยมครับผ่านบอลไปได้สวยเลยผู้รักษาประตูก็ยังขวางไว้ได้เลยครับดูนะครับเหลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงเลยครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
มาริโอ บาโลเทลลี่
มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ ผมชนเสาแล้วออกหลังไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะออกมา น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และก็มาริโอบาโลเตลลี่ทำได้ครับ และเขาก็ยิงเลยครับ โอ้นี่เป็น super save จริงๆครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ เอาละครับลอยเข้าไปโขกได้พอดีครับโอ้โหเป็นประตูที่สวย มาเป็นโอกาสเลยครับ ผู้รักษาประตูก็ยังขวางไว้ได้เลยครับตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ